สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวที่อบอุ่นของกิฟฟารีนธุรกิจของคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราพูดเสมอว่า เราตั้งใจจะสร้างธุรกิจที่ทำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้าง และได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ จากชีวิตของหมอเองที่เริ่มมาจากความเป็นแพทย์ แล้วก็สนใจเรื่องความสวยงามด้วยเนี่ยเมื่อในอดีตเนี่ยไปโฟกัสเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม แล้วก็เลยได้มีความรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามเนี่ยจะมีราคาที่ต่างกันจากต้นทุนของโรงงาน จากส่วนต่างทางการตลาด ซึ่งไปในช่องทางที่หลากหลาย ไปสู่ผู้บริโภคในราคาที่หลากหลาย ตามความตั้งใจของผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลึกๆในใจในอดีตก่อนที่จะก่อตั้งกิฟฟารีนมีความรู้สึกว่า ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจให้คนไทยเป็นเจ้าของสินค้าที่เขาเนี่ยพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันดีจริงเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากการที่สินค้านั้นๆเป็นสินค้าที่มีวัตถุดิบที่ดี มีกระบวนการผลิตที่ดี และมีราคาปลายทางที่ไม่สูงเกินไป คนซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำได้ ส่วนช่องทางที่เลือกเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ช่องทางที่เป็นนำไปวางขายในห้างร้าน แต่เราเลือกช่องทางที่ทำให้คนไทยเนี่ยแนะนำกันเหมือนเพื่อน แนะนำจากความรู้สึกที่ดีที่ตัวเองใช้ แล้วก็ไปเล่าต่อๆกันไป แล้วก็สร้างทีมงานของผู้ที่แนะนำสินค้าขึ้นมา แล้วเราก็มีความสุขกับความภาคภูมิใจว่าเราได้สร้างอาชีพที่ดีให้กับคนไทยเนี่ยหลายล้านคนนะคะ ให้ทุกคนมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ ให้ทุกคนไปสร้างอนาคตที่ดี และเราก็เริ่มต้นจากการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความมั่นใจ และทำให้อนาคตของผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยทั้งพนักงานและนักธุรกิจอิสระ มีความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ ความยั่งยืนหรือ sustainability ที่เราคิดว่าเรามั่นใจมากๆสำหรับกิฟฟารีนเนี่ยมาจากการที่เรามีโรงงานของเราเองตั้งแต่เราเปิดบริษัทเลยนะคะแล้วการที่เรามีโรงงานของเราเองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยควบคุมทุกอย่างได้หมดเลย ตั้งแต่วัตถุดิบก็มีที่มาที่หลากหลายนะคะ เรามีสินค้าที่ผลิตมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก และจากกลไกการตั้งราคาเนี่ยถ้าเราอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำได้เนี่ยสินค้าต้องไม่แพง สมเหตุสมผลกับคุณภาพของเขา นี่คือที่มาที่ทำให้กิฟฟารีนเติบโตอย่างยั่งยืนตรงนี้ บริษัทแม่ของเราก็ไม่ได้ต้องการกำไรสูงมาก แต่เราคิดว่าส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราอาจจะไม่ได้เสียในช่องทางอื่นเนี่ย เราก็จะเชิญทุกท่านเนี่ยมาร่วมเป็นเจ้าของบริษัทลูกนะคะคำพูดที่ติดปากแล้วเราพูดกันเสมอในกิฟฟารีนก็คือว่ากิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จะเป็นเหมือนบริษัทแม่ และทุกท่านที่เข้ามาจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกนะคะ ที่ท่านไม่ต้องลงทุนหรือไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย บริษัทแม่จะ provide คือเตรียมทุกอย่างให้กับท่าน เตรียมสินค้าที่ดี เตรียมความรู้ที่เกี่ยวกับสินค้าให้กับท่าน และท่านก็ทำงานด้วยตัวท่านเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีวิธีการทำงานหลายแบบที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ทางกิฟฟารีนได้เตรียมให้กับท่าน เรารู้ว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันก็อยู่ที่นอกจากผลิตภัณฑ์ที่จะดีแล้วเนี่ยความเป็นต่อเรื่องความสะดวกสบายสำหรับตัวท่านเองด้วย ท่านไม่ต้องลงทุน ท่านไม่ต้องตุนสินค้า เรามีศูนย์ธุรกิจกว่า 105 แห่งทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการที่เป็น Delivery ของแต่ละสาขา มีบริการที่เป็น Delivery ส่งตรงจากส่วนกลางนะคะ มีการทำงานที่เรียกว่าเป็น Smart Business คือสามารถทำงานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ อยากจะเจอเพื่อนที่ทำงานคุยกัน และสั่งของให้ไปส่งก็ได้ หรือว่าจะใช้ออนไลน์บางท่านอาจจะชอบทำงานที่บ้าน work from home นะคะ ก็สามารถที่จะทำงานได้นะคะ มีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลทุกอย่าง มีแอปพลิเคชัน Giftfarin Expert ที่ทำให้ท่านสามารถเลือกข้อมูลไปแนะนำกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีบริการที่หลาย ๆ รูปแบบทั้ง Giftfarin iCare ทั้ง Giftfarin Facebook Live นะคะ ซึ่งทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ การเรียนรู้สำหรับนักธุรกิจทุกท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเนี่ยเราจะมีการเรียนรู้หลักสูตรต่างๆ ที่มากมาย เป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่าเป็นการผสมผสานกับดิจิทัลเทคโนโลยี ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ กับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือว่าท่านจะทำงานให้มีความมั่นคงยั่งยืนเนี่ยต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะซึ่งเป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะคะ คนไทยเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะคุยกับเพื่อนได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็ยินดีที่จะเล่าเรื่องดีๆให้กับเพื่อนฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เป็นงานที่ไม่ได้ยาก เพียงแต่อาจจะต้องใช้ช่องทาง ทั้งช่องทางที่เรียกว่าดิจิทัลหรือว่า Human Touch คือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนนะคะ เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เข้ากับสายสัมพันธ์ที่คนไทยเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ วันนี้อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นนะคะกับกิฟฟารีนด้วยความสุขก่อนนะคะ ความสุขจากการที่ท่านลองใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีความสุขจากการลองใช้สินค้าแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นช่องทางใหม่ ซึ่งท่านเลือกได้หลายแบบนะคะ บางท่านอาจจะมีงานประจำที่ทำอยู่แล้ว บางท่านอาจจะคิดว่ามีเวลาว่างและอยากจะสร้างรายได้ที่2กิฟฟารีนสามารถทำให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถอยู่กับเราทำงานอย่างมีความสุข และสร้างความมั่นคงยั่งยืนได้เท่าที่ใจของท่านปรารถนานะคะ ตามหมอมานะคะ เดี๋ยวหมอจะพาไปเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของกิฟฟารีนก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอ และตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการเริ่มต้นในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ เริ่มต้นง่ายๆ ในธุรกิจกิฟฟารีน สิ่งแรกและใกล้ตัวที่สุดก็คือ การเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราชอบด้วยตัวของเราเองนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีจากการใช้สินค้า มีประสบการณ์ที่ดีจากการใช้สินค้า ธุรกิจของเราก็เริ่มต้นได้ดีครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มการใช้ผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อการเติบโตทางธุรกิจของเรา และถ้าเราสามารถทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรา สมัครเป็นสมาชิก และใช้สินค้าผ่านการแนะนำของเราได้ ธุรกิจของกิฟฟารีนก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับเรื่องรายได้ ถ้าหากเราอยากมีรายได้ที่ดี ท่านสามารถศึกษาแผนงานเพื่อผลประโยชน์เพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งในตอนท้ายเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ฟังครับ แต่ตอนนี้ผมขอเล่าเรื่องรูปแบบการทำงานให้ฟังก่อนนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการจำหน่ายสินค้านะครับกิฟฟารีนเปิดโอกาสให้ท่านจำหน่ายสินค้าได้ในราคาเต็ม ท่านจะได้กำไรจากการค้าปลีกทันที 25% โดยการจำหน่ายสินค้านี้ท่านจะสามารถทำทั้งแบบออฟไลน์หรือทำแบบออนไลน์ก็สามารถทำได้ผ่านระบบการสนับสนุนของทางบริษัทครับเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับท่านสามารถดำเนินธุรกิจกิฟฟารีนด้วยระบบ MLM โดยการชักชวนคนให้สมัครเป็นสมาชิกและใช้สินค้าจากนั้นเมื่อมีการแนะนำต่อๆกันไปเครือข่ายของผู้บริโภคก็ถูกขยายและเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายนักธุรกิจนะครับท่านสามารถดำเนินธุรกิจของกิฟฟารีนได้โดยการทำให้ทีมงานของท่านมีความเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจเข้าใจเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เข้าใจเรื่องราวของแผนงานเพื่อผลประโยชน์มีการลงมือทำงานเหมือนกันกับเราเพียงเท่านี้ท่านก็จะมีเครือข่ายของนักธุรกิจเกิดขึ้นแล้วครับและเรื่องที่4นะครับก็คือการทำงานแบบไฮบริดปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการจำหน่ายสินค้าเนี่ยท่านสามารถจำหน่ายสินค้าได้ทั้งในรูปแบบของออฟไลน์และในรูปแบบของออนไลน์ท่านอาจจะมีการชวนคนที่มีความสนใจที่แตกต่างกันบางคนสนใจสมัครเพื่อซื้อใช้บางคนสนใจสมัครเพื่อต้องการทำธุรกิจความหลากหลายที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนี้แหละครับจะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าธุรกิจของท่านเติบโตอย่างแน่นอนครับ หลากหลายช่องทางการรับรายได้จากกิฟฟารีนในส่วนแรกนะครับท่านจะได้กำไรจากการค้าปลีก 25% และ cashback จากกิฟฟารีนสูงสุดอีก 25% ครับซึ่งท่านจะได้รับทุกวันที่ 11 และทุกวันที่ 23 ของเดือนเฉพาะส่วนแรกนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือโบนัสจากการทำยอดจำหน่ายในแต่ละเดือนและโบนัสจากการสะสมแต้มในแต่ละเดือนสูงสุดถึง 60,000 บาทเลยทีเดียวครับส่วนที่ 3 ก็คือรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆทั้งในรูปแบบของรางวัลการท่องเที่ยวต่างประเทศและในรูปแบบของรางวัลเงินสดนะครับ และส่วนที่ 4 ก็คือเงินเดือนประจำตำแหน่งและรายได้จากแผน Unilevel สำหรับผู้ที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Paradise ขึ้นไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือรายได้รวมกว่า 50% ที่มอบให้กับนักธุรกิจกิฟฟารีนครับ และนี่คือเครื่องมือที่จะช่วยท่านทำธุรกิจกิฟฟารีนได้ง่ายขึ้นบริการส่งสินค้ากิฟฟารีน Delivery บริการสั่งซื้อสินค้าผ่าน Line Official Account หรือโทร 1101 www.giffarine.com Giftfarine Expert Plus Learning Center Giftfarine iCare Application ที่จะช่วยท่านดูแลสุขภาพได้ง่ายขึ้น Giftfarine Social ทั้ง Facebook Instagram ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูลอัปเดตรายวัน หลักสูตรการอบรมสัมมนาตามสำนักงานธุรกิจและหลักสูตรพิเศษต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานให้ทุกท่าน สำนักงานธุรกิจกิฟฟารีนกว่า 100 แห่งทั่วประเทศจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าและ Co-working Space สำหรับการทำธุรกิจกิฟฟารีนและสำหรับแผนธุรกิจของกิฟฟารีนผมจะพาท่านไปดูแบบง่ายๆนะครับ ผมจะอธิบายให้ท่านเห็นภาพเบื้องต้น ว่ารายได้ในธุรกิจกิฟฟารีนและเม็ดเงินทั้งหมด มาจากการที่วันนี้กิฟฟารีนไม่ได้วางสินค้าในช่องทางค้าปลีก และในร้านค้าทั่วไปทำให้เม็ดเงินที่เรียกว่าส่วนแบ่งทางการตลาดประมาณ 45-47% ที่จะต้องสูญเสียไปในช่องทางค้าปลีกนั้น เรานำกลับมาเป็น cashback เป็นเงินปันผลให้กับคนทำธุรกิจ หรือที่เรียกว่านักธุรกิจกิฟฟารีนนั่นเองนะครับ หลายคนสงสัยว่าแล้วทำอย่างไรจะได้เงิน ผมขอให้ concept คร่าวๆ ดังนี้นะครับ 1. ธุรกิจกิฟฟารีน เพียงท่านทำให้ผู้อื่นใช้สินค้าเหมือนเรา เราก็เริ่มต้นที่จะมีโอกาสได้รับรายได้แล้วครับ หากเรามีความตั้งใจอยากจะทำกิฟฟารีนเป็นธุรกิจ เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆ โดยการทำให้คนที่เรารู้จัก คนที่อยู่รอบๆตัวเรา ได้สมัครเป็นสมาชิกกิฟฟารีน และซื้อสินค้าใช้เหมือนกันกับเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนสมัครและมีคนซื้อสินค้าใช้ เกิดจากการสมัครและซื้อสินค้าที่เราเป็นผู้แนะนำธุรกิจก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ การเติบโตทางธุรกิจของเราเมื่อเกิดขึ้น เราก็ต้องสร้างการเติบโตให้กับผู้อื่นที่สมัครร่วมทำธุรกิจกับเราไปด้วย ถ้าเราได้ช่วยเหลือให้คนที่สมัครกับเราได้มีโอกาสทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของเราและทีมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับ
และนี่คือแผนธุรกิจของกิฟฟารีน หวังว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จไปกับเรานะครับ